สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับเอกสารฉบับหนึ่งจากสปปลาว ที่ดูเผินๆเนี่ยอาจจะเหมือนเป็นข่าวดีธรรมดาธรรมดา เป็นประกาศจากสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการครั้งใหญ่เลยค่ะ แต่พอได้อ่านทุกตัวอักษรแล้วเนี่ย มันกลับรู้สึกเหมือนเรากำลังนั่งมองกระดานหมากรุกที่ซับซ้อนมาก แล้วรัฐบาลลาวกำลังจะเดินหมากตาสำคัญที่ส่งผลไปทั้งกระดานเลยค่ะ
ใช่เลยครับคำว่ากระดานหมากรุกนี่ใช่เลย เพราะว่าเอกสารไม่กี่หน้านี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การประกาศตัวเลขนะครับ แต่มันคือพิมพ์เขียวของภารกิจที่แบบ ท้าทายสุดๆ เหมือนที่เขาบอกว่าเป็นการเดินไต่ลวดเลยแหละครับ คือขาข้างหนึ่งเนี่ยต้องพยายามพยุงเศรษฐกิจปากท้องของข้าราชการ ส่วนอีกขาหนึ่งก็ต้องก้าวไปข้างหน้า เพื่อปฏิรูปโครงสร้างการบริหารประเทศครั้งใหญ่ คือทั้งหมดนี้ต้องทำพร้อมกันโดยไม่ให้ล้ม การวิเคราะห์ของเราวันนี้ก็คือ การมาแกะรอยดูว่าเบื้องหลังการเดินไต่ลวดครั้งนี้เนี่ยเขาวางแผนรับมือกับความเสี่ยงต่างๆ ไว้อย่างไรบ้าง
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ตัวเลขที่ทุกคนจับตามองกันก่อนเลย ในประกาศระบุชัดเจนเลยว่าจะเพิ่มมูลค่าดัชนีเงินเดือนพื้นฐานจาก 7,350 กีบต่อดัชนี ขยับขึ้นเป็น 9,500 กีบต่อดัชนี ก็คือเพิ่มขึ้นมา 2,150 กีบ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะคะ แต่ที่อ่านแล้วสะดุดตากว่าตัวเลข ก็คือประโยคที่บอกว่า รัฐบาลให้รับรองโครงสร้างดัชนีเงินเดือนพื้นฐานฉบับปรับปรุงใหม่ เพื่อให้ทุกหน่วยงานใช้โครงสร้างเดียวกันทั้งหมด คำนี้มันดูเหมือนศัพท์ราชการธรรมดาธรรมดา แต่มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ
โอ้โห ซ่อนอยู่เยอะเลยครับ นั่นคือจุดที่สำคัญที่สุดของผาดนี้เลย คือการแค่ประกาศขึ้นเงินเดือนเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากัน มันเหมือนการเอาปุ๋ยไปหว่านให้ทั่วๆ แต่การบอกว่าจะใช้โครงสร้างเดียวกันทั้งหมดเนี่ย มันคือการรื้อแล้วจัดระบบแปลงเกษตรใหม่ทั้งประเทศเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าก่อนหน้านี้แต่ละกระทรวง แต่ละแขวง อาจจะมีโครงสร้างเงินเดือนยิบย่อย มีวิธีคำนวณที่ต่างกันไป เหมือนไม้บรรทัดคนละอันเลย การที่รัฐบาลลุกขึ้นมาบอกว่า ต่อไปเนี้ยเราจะใช้ไม้บรรทัดอันเดียวกันวัดทั้งประเทศ มันเปลี่ยนเกมเลยครับ
อ๋อ พอจะเห็นภาพค่ะ เหมือนบริษัทใหญ่ที่มีหลายสาขา แต่ละสาขามีระบบจ่ายเงินเดือนของตัวเองจนวุ่นวายไปหมด แล้ววันหนึ่ง COO ก็บอกว่าพอแล้ว ต่อไปนี้ใช้ระบบเดียวกันหมด ซึ่งมันก็จะทำให้โปร่งใสขึ้น ตรวจสอบง่ายขึ้นถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ประโยชน์หลักๆ มี 3 ข้อเหมือนคุณว่าเลย 1 คือความโปร่งใส 2 คือลดความเหลื่อมล้ำที่อาจจะเคยซุกซ่อนอยู่ในโครงสร้างที่มันซับซ้อน และ 3 ซึ่งสำคัญมากๆ ในระยะยาว ก็คือมันทำให้รัฐบาลกลาง สามารถวางแผนงบประมาณและกำลังคนของประเทศ ได้แม่นยำขึ้นมหาศาลเลย นี่คือการวางรากฐานไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ
แต่ที่น่าแปลกใจคือเขาประกาศล่วงหน้ายาวมากเลยนะคะ ว่าให้มีผลบังคับใช้วันที่ 1 มกราคม 2569 คือให้เวลาเตรียมตัวกันอีกเป็นปีเลยทำไมต้องใช้เวลานานขนาดนั้นล่ะคะ แค่เปลี่ยนโครงสร้างเงินเดือนนี่มันซับซ้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
มันบอกเราว่านี่คืองานช้างของจริงครับ การเปลี่ยนไม้บรรจัดที่ว่านี้เนี่ยมันกระทบเป็นลูกโซ่เลยนะ ลองคิดดูสิครับ กระทรวงการคลังต้องไปคำนวณงบประมาณใหม่ทั้งหมด ซึ่งเป็นเงินมหาศาล ฝ่ายบุคคลของทุกหน่วยงานราชการทั่วประเทศ ก็ต้องไปปรับระบบหลังบ้านของตัวเอง และที่ยากที่สุดคือการสื่อสารให้ข้าราชการหลายแสนคนเข้าใจตรงกัน การให้เวลา1 ปีเต็มๆ คือการยอมรับความจริงว่านี่คือภารกิจที่ซับซ้อนมาก ไม่ใช่แค่การเซ็นเอกสารปุ๊บ แล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนได้ในวันรุ่งขึ้น
การสร้างมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศนี่สมเหตุสมผลมากค่ะ แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่า แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ เงินเดือน 9,500 กีบเท่ากันในเมืองหลวงอย่างเวียงจันทน์กับในพื้นที่ห่างไกล คุณภาพชีวิตมันจะเท่ากันได้ยังไง ในเมื่อค่าข้าวแกงมันต่างกันลิบลับเลย
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากครับ และดูเหมือนว่าคนร่างนโยบายนี้ก็คิดถึงประเด็นนี้เหมือนกัน เพราะในเอกสารมีส่วนที่ 2 ตามมาติดๆเลย นั่นก็คือ เงินอุดหนุนตามเขตค่าครองชีพ นี่แหละครับคือคำตอบของคำถามเมื่อสักครู่นี้เลย
อ๋อ ก็คือให้เงินพิเศษสำหรับคนที่ทำงานในพื้นที่ที่ของแพงกว่า พูดง่ายๆคือทำให้เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นมา มีอำนาจซื้อที่ใกล้เคียงกัน ไม่ว่าจะทำงานอยู่ที่ไหนก็ตาม
เป๊ะเลยครับ นี่คือการออกแบบนโยบายที่ละเอียดอ่อนมาก มันแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไม่ได้มองแค่ตัวเลขในภาพรวม แต่มองลึกลงไปถึงคุณภาพชีวิตจริง ๆ ของคนทำงาน เพื่อเขาเข้าใจดีว่าเงินเดือนที่ขึ้นเท่ากัน แต่ถ้าค่าครองชีพต่างกัน มูลค่าของเงินที่ได้เพิ่มมามันก็ไม่เท่ากัน การมีเงินอุดหนุนส่วนนี้จึงเป็นความพยายามสร้างความเป็นธรรมเชิงปฏิบัติทำให้เงินที่เพิ่มขึ้นมาช่วยยกระดับชีวิตได้จริง ๆ
แล้วยังเห็นอีกรายละเอียดหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ การดูแลกลุ่มนักการทูตที่ทำงานในต่างประเทศ เขาบอกว่าจะมีการกันเงินเดือนในประเทศไว้ให้ 40%ของเงินเดือนพื้นฐานด้วย อันนี้เพื่ออะไรคะในเมื่อพวกเขาก็ได้รับค่าตอบแทนในเรทของประเทศนั้นๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่การทำแบบนี้มันเป็นการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์ที่ฉลาดมากนะ นักการทูตหรือคนที่ทำงานให้รัฐบาลในต่างประเทศเนี่ย คือทัพหน้าของประเทศในเวทีโลก การที่รัฐบาลกันเงินเดือนส่วนหนึ่งไว้ให้ที่บ้านเกิด อาจจะโอนเข้าบัญชีที่ลาวหรือให้ครอบครัวโดยตรง มันคือการส่งสัญญาณว่า คุณไปสู้เพื่อชาติข้างนอกได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องห่วงคนที่อยู่ข้างหลัง เราดูแลให้อย่างดี มันคือการซื้อขวัญและกำลังใจชั้นเยี่ยมเลยครับทำให้เขาทำงานเพื่อชาติได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลัง
โห พอฟังแบบนี้แล้ว มันไม่ใช่แค่การขึ้นเงินเดือนแล้วนะคะ แต่มันคือการออกแบบระบบสวัสดิการใหม่ที่คิดมาหลายชั้นมาก พยายามอุดช่องโหว่แล้วก็ดูแลคนให้ตรงจุดที่สุด แต่ทั้งหมดนี้มันยังเป็นแค่นโยบายบนกระดาษ คำถามคือ แล้วจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ยังไง ใครคือคนที่จะต้องไปทำงานหนักเบื้องหลังเรื่องนี้คะ
นั่นคือส่วนที่ผมว่าน่าตื่นเต้นที่สุด เพราะในเอกสารก็พูดถึงเรื่องนี้ไว้ชัดเจนมาก มันทำให้เราเห็นห้องเครื่องของการปฏิรูปครั้งนี้เลย ว่าเขาจะขับเคลื่อนมันยังไง เขาไม่ได้แค่ประกาศเป้าหมาย แต่เขาสั่งการเลยว่ากระทรวงไหนต้องไปทำอะไรต่อบ้าง
ซึ่งกระทรวงแรกที่โดนเต็มๆเลยก็คือ กระทรวงศึกษาธิการและกีฬาที่ได้รับมอบหมายให้ไปทำสองอย่าง อย่างแรกคือปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับข้าราชการพลเรือน แต่อย่างที่สองนี่สิคะที่น่าสนใจ เขาบอกว่าต้องไปปรับปรุงระบบบริหารจัดการเงินเดือนที่เรียกว่า PMS แต่ PMI ให้สอดคล้องกับนโยบายใหม่นี้ด้วย ฟังดูเหมือนเป็นแค่งานอัปเกรดระบบ IT ธรรมดาธรรมดาหรือเปล่าคะ
ตอนแรกอาจจะฟังดูเป็นอย่างนั้นครับ แต่จริง ๆ แล้วมันมีความหมายมากกว่านั้นเยอะเลย ผมอยากให้ลองนึกภาพว่าระบบ PMS หรือ Payroll Management System และ PMIS หรือ Personnel Management Information System เนี่ย มันคือกระดูกสันหลังดิจิทัลของระบบราชการทั้งหมดเลยนะครับ มันเก็บข้อมูลทุกอย่างตั้งแต่ใครเป็นใคร ตำแหน่งอะไร เงินเดือนเท่าไหร่ ประวัติการทำงานอยู่ที่ไหน การสั่งให้อัปเกรดระบบนี้ไม่ใช่แค่การไปแก้ตัวเลขนะ แต่มันคือการผ่าตัดใหญ่ระบบฐานข้อมูลบุคลากรภาครัฐทั้งประเทศเลย
เดี๋ยวนะคะ นี่มันเหมือนกับว่า รัฐบาลใช้เรื่องการขึ้นเงินเดือนที่ทุกคนอยากได้ มาเป็นม้าโทรจัน เพื่อแอบเอาระบบตรวจสอบที่ทรงพลังมากๆ เข้ามาติดตั้งในระบบราชการเลยนี่คะ โอ้โห นี่มันแผนซ้อนแผนชัดๆ
มองแบบนั้นก็ได้เลยครับ เพราะการมีระบบฐานข้อมูลบุคลากรที่ทันสมัย แม่นยำ แล้วก็เชื่อมโยงกันทั้งประเทศเนี่ย มันเป็นเครื่องมือต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งเลย ลองนึกภาพปัญหาคลาสสิกเรื่องข้าราชการผีสิครับ ที่มีแต่ชื่อรับเงินเดือน แต่ไม่มีตัวตนอยู่จริง ในระบบเก่าที่เป็นกระดาษ การจะตรวจสอบว่านายกที่มีชื่อรับเงินเดือนในแขวงไกลๆ มีตัวตนจริงไหม แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่พอทุกอย่างออนไลน์ ถ้านายกไม่มีเลขประจำตัวที่ผูกกับข้อมูลอื่น หรือไม่มีประวัติการเข้าทำงานในระบบ มันจะเด้งเป็นธงแดงขึ้นมาบนหน้าจอที่ส่วนกลางทันที นี่คือพลังของมันครับ นี่ไม่ใช่งานอัปเกรด IT แต่มันคืองานอัปเกรดธรรมาภิบาลของประเทศ
ไม่เคยคิดในมุมนี้เลยจริง ๆ ค่ะ แต่ในคำสั่งยังมีอีกกระทรวงที่ได้รับภารกิจที่ดูจะแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง คือกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม เขาได้รับคำสั่งให้ไปพิจารณาเพิ่มงบประมาณ เพื่อแก้ไขนโยบายสำหรับผู้มีคุณงามความดีต่อการปฏิวัติ อันนี้มันดูเหมือนเป็นคนละเรื่องกับการปฏิรูประบบราชการสมัยใหม่เลยนะคะ มันมาอยู่ในประกาศฉบับเดียวกันได้ยังไง
ประเด็นนี้ลึกซึ้งมากครับ มันคือศิลปะของการบริหารการเปลี่ยนแปลงในบริบททางการเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ผู้มีคุณงามความดีต่อการปฏิวัติก็คือกลุ่มคนรุ่นเก่า วีรชน หรือผู้ที่เคยต่อสู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่พรรคและประเทศชาติในอดีต การที่รัฐบาลจัดสรรงบประมาณมาดูแลคนกลุ่มนี้เป็นพิเศษ พร้อมๆ กับการปฏิรูปเงินเดือนข้าราชการรุ่นใหม่ มันคือการส่งสัญญาณที่ส่งพลังมาก
สัญญาณที่ว่า แม้ประเทศจะเดินไปข้างหน้า แต่จะไม่ลืมรากเหง้าของตัวเอง
ถูกต้องครับ มันคือการบอกว่าเรากำลังจะเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แต่เราไม่เคยลืมผู้ที่เสียสละมาก่อน ในทางการเมืองแล้วนี่คือการสร้างสมดุลที่ฉลาดมาก เป็นการให้เกียรติและสร้างความเชื่อมั่นให้กับกลุ่มอำนาจเก่า หรือกลุ่มอนุรักษ์นิยมว่า พวกเขาจะไม่ถูกทอดทิ้งในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ มันคือการบริหารจัดการที่ดูแลทั้งคนรุ่นใหม่ และให้ความเคารพคนรุ่นเก่าไปพร้อมๆกัน
เข้าใจเลยค่ะ เป็นการเดินเกมที่ต้องดูแลทุกมิติ ทั้งเศรษฐกิจการบริหารแล้วก็การเมือง แต่ขออนุญาตพูดถึงช้างตัวใหญ่ในห้องนะคะ การอัดฉีดเงินเข้าระบบเยอะขนาดนี้ ทั้งเงินเดือนทั้งสวัสดิการ มันต้องสร้างปัญหาใหญ่ตามมาแน่ๆ คือพอทุกคนมีเงินในกระเป๋ามากขึ้นพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องขึ้นราคาสินค้าตาม สุดท้ายเงินที่ได้เพิ่มมาก็อาจจะโดนเงินเฟ้อกินเรียบไปในไม่กี่เดือน แล้วก็กลับมาอยู่ที่จุดเดิม
นั่นคือปีศาจตัวใหญ่ที่สุดที่ชื่อว่าเงินเฟ้อครับ มันเป็นความเสี่ยงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย และดูเหมือนว่ารัฐบาลลาวจะรู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร เพราะส่วนสุดท้ายของประกาศฉบับนี้ คือส่วนที่อาจจะสำคัญและท้าทายที่สุดของการเดินไต่ลวดครั้งนี้เลย
ซึ่งก็คือคำสั่งที่ส่งตรงไปยังกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าและองค์กรปกครองท้องถิ่นทุกระดับทั่วประเทศ ในประกาศใช้คำที่หนักแน่นมาก บอกให้เพิ่มความเข้มงวดในการควบคุมราคาสินค้าและอาหารจำเป็นอย่างใกล้ชิด และถ้าตรวจพบการฉวยโอกาสขึ้นราคาก็ให้จัดการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด
ถือว่าเขาอ่านเกมขาดเลยนะ คือรีบออกหมัดกันไว้ก่อนเลย ในทางเศรษฐศาสตร์ การประกาศมาตรการคุ้มครองราคาออกมาพร้อมกับการประกาศขึ้นเงินเดือนเนี่ย มันคือการส่งสัญญาณเตือนไปยังผู้ประกอบการทั่วประเทศตั้งแต่เนิ่นๆว่า อย่าคิดฉวยโอกาสนะ รัฐบาลกำลังจับตาดูอยู่ เป็นการพยายามสกัดเงินเฟ้อตั้งแต่ต้นทางครับ
แต่เดี๋ยวนะคะ นโยบายคุมราคาสินค้านี่ ในทางประวัติศาสตร์มันแทบไม่เคยได้ผลเลยใช่ไหมคะ สุดท้ายมันก็มักจะจบลงที่ของขาดตลาด หรือเกิดตลาดมืดขึ้นมาแทน ทำไมเราถึงควรจะเชื่อว่าครั้งนี้มันจะต่างออกไป
เป็นข้อโต้แย้งที่เฉียบคมมากครับ และนั่นคือความจริงเลย การจะควบคุมราคาทั้งประเทศให้ได้100%เนี่ย เป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่เป้าหมายที่แท้จริงของคำสั่งนี้ อาจจะไม่ใช่การตรวจจับทุกร้านที่ขึ้นราคา แต่เป็นการป้องปรามและสร้างบรรยากาศทางจิตวิทยามากกว่า
อ๋อ หมายความว่าเป้าหมายไม่ใช่การจับให้ได้หมด แต่เป็นการทำให้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ ไม่กล้าขึ้นราคาแบบไม่มีเหตุผล เพราะกลัวว่าจะโดนตรวจสอบ
ใช่ครับ มันเหมือนเป็นการขู่ที่ทรงพลัง การบังคับใช้กฎหมายกับรายใหญ่ ๆ หรือการเชือดไก่ให้ลิงดูสักเคสสองเคส ก็อาจจะเพียงพอที่จะทำให้ตลาดโดยรวมมีเสถียรภาพได้ มันคือการแสดงเจตจำนงที่ชัดเจนของรัฐบาล ว่าพวกเขาจะไม่ยอมให้เงินเฟ้อมาทำลายผลดีของการขึ้นเงินเดือนในครั้งนี้ แต่แน่นอน ความท้าทายที่แท้จริงไม่ใช่การออกกฎ แต่คือความสามารถในการบังคับใช้กฎหมายให้เกิดผลจริง ตั้งแต่ในเมืองหลวงไปจนถึงตลาดเล็กๆในแขวงที่ห่างไกล ซึ่งนี่คือบทพิสูจน์ที่แท้จริงของประสิทธิภาพภาครัฐเลยครับ
ทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันสรุปภาพได้ชัดเลยนะคะว่า เป็นเกมที่ต้องรักษาสมดุลอย่างสุดขั้วจริง ๆ ด้านหนึ่งก็พยายามยกระดับคุณภาพชีวิตข้าราชการที่เป็นฟันเฟืองของประเทศ แต่อีกด้านก็ต้องเหยียบเบรกค่าครองชีพของคนทั้งประเทศ ไม่ให้พุ่งทะยานตามไปด้วย เป็นโจทย์ที่ยากมาก
ยากที่สุดเลยครับ เพราะมันมีปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้อีกเยอะ ทั้งราคาน้ำมันในตลาดโลก ทั้งอัตราแลกเปลี่ยน แต่การที่รัฐบาลลาววางแผนมาเป็นขั้นเป็นตอนขนาดนี้ ทั้งการปฏิรูปโครงสร้าง การออกแบบสวัสดิการที่ละเอียดอ่อน และการเตรียมมาตรการรับมือเงินเฟ้อไว้ล่วงหน้า ก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว
ถ้าให้สรุปอีกครั้ง หลังจากที่เราเจาะลึกเอกสารฉบับนี้กันมาอย่างละเอียด มันคือแพ็กเกจการปฏิรูปที่ใหญ่กว่าแค่ตัวเลขเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นมา มันมาพร้อมกับการจัดระเบียบโครงสร้างค่าตอบแทนใหม่ทั้งประเทศ การให้สวัสดิการที่พยายามสร้างความเป็นธรรม การรักษาความสมดุลทางการเมือง แล้วก็แผนรับมือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดอย่างภาวะเงินเฟ้อ
ใช่ครับ ประกาศแค่ไม่กี่หน้านี้ทำให้เราเห็นภาพรัฐบาลที่กำลังพยายามเล่นหลายบทบาทพร้อมกัน คือต้องเป็นทั้งนักเศรษฐศาสตร์ที่กระตุ้นกำลังซื้อ เป็นนักสังคมสงเคราะห์ที่สร้างความเป็นธรรม เป็นนักปฏิรูปที่อัปเกรดระบบราชการให้ทันสมัย และในขณะเดียวกัน ก็ต้องเป็นนักการเมืองที่ประนีประนอมและรักษาไว้ซึ่งมรดกทางประวัติศาสตร์ของชาติ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นพร้อมกันในการตัดสินใจครั้งเดียว เป็นการเดินหมากที่น่าติดตามผลลัพธ์อย่างยิ่งครับ
สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนให้คิดต่อนะคะ ตลอดการพูดคุยของเรา เราเห็นแล้วว่าการปฏิรูปนี้มันมีหลายมิติ แต่สิ่งที่ยังคาใจอยู่คือ ภารกิจที่มอบให้กระทรวงศึกษาธิการไปผ่าตัดระบบฐานข้อมูลบุคลากรอย่าง PMS PMIS นั่นแหละค่ะ มันทำให้อดคิดไม่ได้ว่า หรือว่าเบื้องหลังการปรับโครงสร้างทางการเงินที่ดูเหมือนเป็นเรื่องหลักครั้งนี้ จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นแค่บันไดขั้นแรกที่ปูทางไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้น นี่คือการเปลี่ยนแปลงแค่ตัวเลข หรือว่ามันคือจุดเริ่มต้นของการยกเครื่องประสิทธิภาพการทำงานและธรรมาภิบาลของภาครัฐทั้งหมดในอนาคตกันแน่ค่ะ